สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามากินที่เฮือนหนมเส้น
เพื่อนนมเส้น
จะเป็นใบชะพูทอด ไม่เคยชิมเดี๋ยวต้องไปชิมใบชะพูทอดนะคะ สักๆกรอบมากเลย แล้วก็มีเกี๊ยว
ไม่ใช่ อันนี้มันคือใบชะพู
ใบชะพูทอดนะคะอันนี้
เนี่ย ที่เรากินกับเมี่ยงแล้วเขาเอามาทอดทอดกรอบ
กรอบๆเลย
ชุบแป้งแล้วก็ทอด
นี่ได้ยินเสียงไหมคะ
ก๊อบก๊อบเลยค่ะ
แซ่บบอ
ก๊อบก๊อบเลย
นี่ <laughs> เราเกี๊ยวอ่ะ
อืม เคี้ยวก็กรอบก๊อบก๊อบเลย
นี่ เป็นไง เยี่ยมไหม
นัว
นัว
บอกคำเดียวนัว
แล้วก็น้ำที่นี่นะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์เหมือนกันนะคะ แต่ว่านี่ถ้วยเป็นแบบนี้เลย น่ารักไหมคะนี่ น้ำก็จะเป็นน้ำเจ๊กฮวยกับน้ำเปล่า เดี๋ยวเราไปตักน้ำแข็งกัน เราจะมาย่างลูกชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่า ลูกชิ้นออเดิร์ฟนะนี่เราจะย่าง เย้อันนี้จะเป็นโซนของหวาน
จะมีสลิม แล้วก็มีทับทิมกรอบ
วุ้น
วน วุ้นนะคะ
เม็ดแมงลัก
อันนี้ เม็ดแมงลักแล้วก็จะมี
ขนมปังนะคะ
ขนมปังแล้วก็จะมี
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย
เป็นน้ำกะทินะ โอเคแบบ บุฟเฟ่ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ
เยี่ยมไหมคะ
เยี่ยมเลย ไว้มาทานนะคะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่นนทบุรีนะคะ อยู่ที่ร้านเฮือนหนมเส้นนะคะ
ก็ถ่ายไปทางนั้นด้วยสิ
นี่
ขนมเส้น
เฮือนหนมเส้นอยู่พระราม5นะคะ แล้วก็ที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์145 บาทนะคะ ทานไม่อั้นเลย
มีทั้งของหวานมีทั้งน้ำแล้วก็มีกับแกล้มกรุบกริบด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็แวะกันมานะคะ กินอิ่มแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ พามากินเฮือนหนมเส้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย